ทางฝั่งของพลังประชารัฐเนี่ยอย่างท่านพัชรวาทบอกว่ายังไม่ได้กรอกเอกสารยังไม่ได้เอกสารมาเลยวันนี้เจอคนนี้ฮะคุณอรรถกรศิริลัทธยากรซึ่งก็ถูกมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาหรือเปล่า
อืม
จะเป็นหนึ่งเดียวในสี่รายชื่อซึ่งคุณอรรถกรเนี่ยก็น่าจะได้เป็นรัฐมนตรีเหมือนเดิมไหมแต่จะเป็นในนามอะไรเนี่ยนะอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็เลยไปถามคุณอรรถกรเนี่ยนะครับว่าตกลงได้กรอกประวัติหรือยังนะฮะเจ้าตัววันนี้ยอมรับเลยนะฮะบอกว่ากรอกแล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็หยอกสื่อกลับว่าไม่อยากโกหกไง
อืม
โกหกเดี๋ยวผิดจริยธรรม
อ๋อ
นะ <laughs> ก็ตอบตรงๆกรอกแล้วก็กรอกแล้วนี่ฮะคุณอรรถกรศิริลัทธยากรนะครับรักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับวันนี้ยอมรับนะกับนักข่าวบอกว่าตัวเองเนี่ยได้เอกสารแล้วแล้วก็กรอกประวัติการเป็นรัฐมนตรีแล้วแล้วก็พูดติดตลกนี่ถ้าผมโกหกคงไม่ได้นะว่าเดี๋ยวจะโดนเรื่องจริยธรรมนะครับซึ่งพอถามเรื่องกรณีของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางพลังประชารัฐก็เห็นว่าออกเอกสารมาทวงเอ่อเอกสารที่จะกรอกประวัติเหมือนที่คุณอรรถกรได้กรอกแล้วเนี่ยอะอย่างคุณอรรถกรได้ได้แล้วนี่กรอกแล้วนี่ก็เอกสารพลังประชารัฐออกมาบอกว่าทำไมของท่านพัชรวาทยังไม่ได้ปรากฏว่าประเด็นนี้คุณอรรถกรบอกว่าเอานี้ไม่ทราบเพราะไม่ได้คุยกับท่านเลยฮะ
ตอนนี้ชื่อสรุปยังไงครับของเราครับผม
ไม่ทราบเลย ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
แต่ของพี่ได้เอกสารประวัติอะไรเรียบร้อยยัง กรอกประวัติยัง
ไม่ไม่ถามเรื่องงานเรื่องอะไรเลยครับ
นิดเดียวพี่เบสเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกงานให้
ได้ละครับ
ได้เลยครับน้องส่งแล้ว ครับผมพี่เบสนิดเดียว แล้วเห็นของท่านเชื่อว่าที่เขาไม่ได้ก็คือ
อันนี้ผมไม่ทราบผมไม่ได้คุยกับท่านเลยครับ
ครับครับ
ครับ
ครับ แต่คือส่วนตัวของท่านรัฐมนตรีกรอกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับประวัติ
ครับคือผมโกหกก็คงไม่ได้เนาะ เดี๋ยวโดนจริยธรรม
ครับ
เออก็ยอมรับ
อืม
นะก็แซวบอกไม่ถามเรื่องงงเรื่องงานอย่างอื่นเลยเหรอก็แต่ก็ยอมรับว่ากรอกแล้วเนี่ยนะครับทีนี้พอถามต่อแต่ประเด็นล่าสุดที่มีข่าวมาว่าคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรมก็ดีคุณอัคราพรหมเผ่าน้องชายร้อยเอกธรรมนัสก็อาจจะอยู่ในรายชื่อรัฐมนตรีด้วยเนี่ยนะครับคุณอรรถกรบอกว่าอ๋อเรื่องนี้ตนไม่ได้อยู่ในวงที่เขาพูดคุยกันถึงเวลาคงจะรู้กันตนก็แค่ติดตามข่าวเหมือนกับสื่อเท่านั้นเอง
คืออันนี้ย้ำนะฮะว่าการกรอกประวัติเนี่ยยังไม่ได้แปลว่าคนนี้จะได้เป็นรัฐมนตรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเหมือนกับคล้ายๆกับยื่นใบสมัครเฉยๆนี่ผมเปรียบเทียบนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตามคาดการณ์ที่บอกว่า อาจจะมีการตั้งรัฐมนตรีที่ไม่ใช่คนของพลังประชารัฐเลยอันเนี้ยคุณอรรถกรอาจจะหลุด แต่ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการคุณอรรถกรเนี่ยประวัติดูจะ ใสสะอาดนะแล้วก็น่าจะผ่านฉลุยที่สุดถ้าจะตั้งคุณอรรถกรเนี่ยมันก็ต้องดูเหตุผลว่าคือเหตุผลอะไร
อืม
เพราะ พลังประชารัฐเดี๋ยวเขางงไงอ้าว เราเสือเสนอไปสี่ทำไมตั้งอรรถกรคนเดียวอ่ะ
เอออย่างนั้นจะได้เหรอ
อ่ะและอีกสามอ่ะ
เออ
อย่างนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับว่าเหมือนตกลงคุณเลือกพลังประชารัฐหรือไม่เลือกเข้าร่วมรัฐบาลกันแน่
หรือมันจะมีอีกมิติหนึ่ง
ครับ
<laughs> เป็นมิติใหม่หรือเปล่า
อ่าคือถ้าไม่เลือกก็ต้องไม่เลือกหมดเลยมันอาจจะตอบง่ายกว่าหรือเปล่า
อืม ครับ
อ่ะรอติดตามนะครับ